สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรื่องลับหมายเลข 10 ของอิชิอิ ภาพของมาซาทาดะอิชิอิสวมเสื้อหมายเลข 10 สมัยค้าแข้งถูกเผยแพร่ออกไปจากคลิปไวรัลหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเราหวดบอลได้ทั้งซ้ายและขวา อิชิอิเคยอยู่ร่วมทีมเดียวกันกับซิโก้ ยอดตำนานชาวบราซิเลียนสมัยค้าแข้งกับคาชิมะแอนเลอร์ทำให้มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมว่าสวมเสื้อหมายเลข 10 ทั้งที่ซิโก้อยู่ทีมเดียวกันมันให้ความรู้สึกว่าไม่ธรรมดาเลย กระทั่งหลังจากวันที่แอดมินช้างศึกลงทั้งรูปและคลิปของอิชิอิขณะหวดดวลบอลกับพี่จ๋ายแบบสนุก มานี่ โค้ชมีอะไรจะบอกให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเสื้อหมายเลข 10 เสียงของพี่จ๋าย เฉลิมชัยชินเชิดพงษ์เรียกแอดมินช้างศึกเข้าไปหาพร้อมพูดคุยกับอิชิอิเกี่ยวกับทั้งภาพและคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปจนมีคนคอมเมนต์เอาภาพมาลง โค้ชบอกว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้คนอื่นๆเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับหมายเลข 10 เลยเพราะตัวโค้ชเองใส่มาหมดแล้วในทุกหมายเลข คือเมื่อก่อนสมัยเจลีกแรกๆจะไม่ค่อยมีเบอร์ประจำกันเท่าไหร่คนที่ลงสนามก็ต้องใส่หมายเลข 1-11 เท่านั้นเลยทำให้แต่ละแมตช์หมายเลขไม่ค่อยซ้ำกัน อย่างตัวโค้ชเองหมายเลข 2 ก็เคยใส่หมายเลข 5 ก็เคยใส่เรียกได้ว่าใส่มาครบแล้วยกเว้นหมายเลข 1 ที่เป็นของผู้รักษาประตู คำอธิบายของอิชิอิไม่ได้เคร่งเครียดอะไรเลยหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเราดูจะเขินๆด้วยซ้ำที่มีแฟนๆช้างศึกเข้ามาชื่นชมอย่างมากทั้งจังหวะการวางเท้าและหวดบอลแบบดังตุ้มๆคนที่ใส่หมายเลข 10 แทบจะตลอดเลยก็คือซิโก้นะแต่พอดีวันนั้นซิโก้ไม่ได้ลงกับอีกคนก็คือลีโอนาร์โดที่จะได้หมายเลข 10 ตลอดอดีตแชมป์โลกกับทีมชาติบราซิลปี 1994 จากนั้นเสียงหัวเราะของทั้งโค้ชเองพี่จ๋ายแอดมินและสตาฟคนอื่นๆที่มายืนฟังยืนคุยด้วยก็ลั่นออกมาแบบไม่ได้นัดหมาย อิชิอิเองเป็นคนเรียบง่ายไม่ต้องการให้ตัวเองหวือหวาแต่การทำงานจริงจังใส่ใจทุกรายละเอียดและที่สำคัญเลยคือเป็นคนตลกเมื่อพูดคุยด้วยแบบสบายๆซึ่งการอธิบายแบบนี้มันกลายเป็นว่านี่แหละคืออิชิอิจริงๆเพราะเขาอธิบายแบบละเอียดพร้อมกับมีมุมมองที่ขำขันไม่ซีเรียสขณะเล่าให้คนอื่นๆฟัง จริงๆโค้ชก็ไม่ค่อยอยากใส่หรอกหมายเลข 10 เพราะว่ามันหนักอิชิอิทำท่าประกอบด้วยการโค้งตัวลงเอามือจับหลัง มันเหมือนกับแบกอะไรไว้ วันนั้นทุกคนเอาหมายเลขอื่นไปหมดมันเลยเหลือหมายเลข 10 โค้ชก็เลยต้องใส่ ส่วนเรื่องไซส์เมื่อก่อนจะเป็นเสื้อกีฬาแบบไม่มีไซส์มันเลยดูโคร่งๆแบบนั้นแหละ เสร็จสิ้นการสนทนาทุกคนมีแต่รอยยิ้มกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้เราได้เห็นมุมมองที่เขินอายของอิชิอิและการเล่าเรื่องในสไตล์คลายเครียดของกุนซือจากแดนอาทิตย์อุทัยคนนี้ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดๆเลย